สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดียามมื้อแลงครับ ยามมื้อแลงนี่ครับ 5 โมงไปปลายๆเข้า6 โมงนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะพามาชมบักพริก บักพริกเบิดแล้วครับ เบิดชุดมันแล้วนะครับ เพิ่นปลูกตั้งแต่เกี่ยวเข่าวดำนาครับ ดำนาเพิ่นปลูกขายหลายชุดแล้วนะครับ เก็บขายหลายครั้ง จนมันเบิดชุดนะครับ นี่ครับพริกสวนนี่นะครับ เพิ่นปลูกอยู่ประมาณ 1,500 ต้นนะครับ ใครอยากรู้ว่าเพิ่นขายได้จักบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเด้อนะครับ เพิ่นปลูก 1,500 ต้นนะครับ มันตายไปนำแน่อาจจะบ่ถึงนะครับ 1,500 ต้น เพิ่นปลูกต้นเดียวนะครับ นี่ครับ แปลงคู่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ได้กี่บาท เพิ่นได้อยู่ นี่ครับ เพิ่นปลูกตั้งแต่พู้นดำนาพุ้นนะครับ เพิ่นเก็บขายมานะครับ เพิ่นได้เงินอยู่ 30,000 กว่าบาทนะครับ นี่ครับ 30,000 ไปปลายๆนะครับ 1,500 ต้นอาจจะบ่ถึงนะครับ อาจจะตายไปประมาณ 200 ต้น 300 ต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันตายหลายนะครับ บักพริก การเกษตรนะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับ ขายราคาดี ดีหรือไม่ดีนะครับ มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลานะครับ ช่วงใดมันแพงนะครับ ราคาดี เกษตรกรขายก็จะได้เงินหลายนะครับ ขายพริกนี่ครับ ขายพืชผลการเกษตรนะครับ มีหลายอย่างนะครับ พืชผัก บักพริกนะครับ ขาดบ่ได้นะครับ ทุกเมนูนะครับ ต้องมีพริกนะครับ ทุกบ้านนะครับ โดยเฉพาะส้มตำนะครับ ใส่ส้มตำนี่ครับ ลูกก็ยังดกอยู่เลยนะครับ เก็บขายได้หลายรอบอยู่นะครับ ช่วงใดมันแพงนะครับ ปลูกบักพริก ปลูกบักพริกนะครับ ช่วงที่มันแพงก็คือช่วงนี่แหละครับ อีกประมาณเดือนหนึ่ง หน้าร้อนนี่ครับ หมดฤดูหนาว จะเข้าหน้าร้อนนะครับ แพงแน่นอน ไผปลูกได้นะครับ ช่วงฤดูร้อนนี่ดีมากเลยนะครับ ให้มันออกช่วงฤดูร้อนนะครับ เพิ่นปลูกหลายต้นนะครับ มีอีกชุดหนึ่ง เพิ่นปลูกอยู่ประมาณ 3 ไร่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ทุกคนรับชมนะครับ ราคาดีมากเลยนะครับ ถ้าเพิ่นปลูก ถูกช่วง หน้าร้อนนะครับ ผมคิดว่า 3 ไร่เพิ่นจะได้เก็บอยู่ประมาณ ช่วงหน้าร้อนนะครับ เพิ่นจะได้เงินหลายอยู่นะครับ ผู้ใดอยากรู้ว่าได้จักบาทนะครับ ถ้ารับชมได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ บักพริกนะครับ คือ ปลูกลงดินแล้วบ่แม่นว่ามันจะขึ้นเร็วนะครับ ต้องเจอโรคนะครับโรคพืชศัตรูพืช คือโรคใบหยิกใบกูดเพลี้ยนะครับสำคัญ นี่ครับ การเกษตร หลายอย่างครับ ปลูก เป็นอาชีพเสริมได้นะครับการเกษตร ใครจะปลูกเป็นหลักเป็นแหล่งก็ การเกษตรบ่แน่บ่นอนนะครับเพราะว่า ราคา ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ฝากความหวังไว้กับการเกษตร อาจจะไม่แน่ไม่นอนนะครับ ราคา ขึ้นขึ้นลงลงนะครับก็ต้องทำใจนะครับขายมื้อนี้แพง พรุ่งนี้ลงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ สินค้าการเกษตรนะครับ นี่ครับ หญ้าขึ้นเต็มนะครับตอนมันดกๆนะครับผมบ่ได้มาลงคลิปให้พี่น้องรับชมนะครับ ฝากติดตามได้นะครับบักพริกบักเขือบักอึนะครับ ผมลงคลิป ให้ เพื่อนๆรับชมนะครับเป็นประสบการณ์นะครับ นี่ครับ ถึงพริก แห้งแล้งนะครับก็จะอยู่ได้นะครับ โดย ไม่ต้อง ใส่น้ำหลายนะครับนี่ครับ มีหมอกนะครับช่วงนี้หน้าหนาวอยู่ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนนะครับ